ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็ มาเลาะใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ ไม้กับไม้เก่าครับพี่น้อง แต่ว่า ช่วงนี้มันฝนตกครับ ฝนตกได้ 2-3 มื้อแล้วครับพี่น้อง ปลาน่าจะ ตื่นน้ำไหมหรือพ้อน้ำไหมอาจจะกินเหยื่อดีเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไม้เขาก็เป็นไม้เก่าอยู่ครับ ช่วงนี้มันหน้าแล้งเนาะครับเนาะ ก็ใส่น้ำ สาน้ำห้วยไปนั่นแหละครับ นี่ครับน้ำ สีออกขุ่นๆครับ ฝนตก ได้ 2-3 มื้อมาแล้วครับ ปลาน่าจะ กินเหยื่อดีเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง แง่ก็เป็นแง่เขียดครับ ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ครับนี่ ได้ประมาณจาก 30-40 ตัวเนี่ยครับเนาะ เบ็ดกับอะไรพี่น้อง เบ็ดกับ 15 หลังครับ ครับมาลอง ใส่เบิ่งครับ จากสิหมานประมาณคือจังใดกะ ติดตามเราชมเนาะครับเนาะ มื้อแลงหรือมื้อเช้าพุ่นล่ะครับเดี๋ยวจะมาหยามใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่แง่เขียดครับนี่ครับ ปักให้มันลอยแดงๆแดงๆอยู่ครับนี่ เห็นบ่เนาะครับเดี๋ยวซูมมือใกล้ครับนี่ครับ นี่ครับ เขียดตีน้ำแดงน้องๆอยู่เนี่ยครับนี่ ปลาเห็นแล้วสอบกลับเลยครับ นี่ครับเขียดมันดีน้องๆอยู่นะครับนี่ อู้ มันๆครับพี่น้อง นะครับ ปลาคอครับตัวปลาไงเลยครับ อู้หักหักครับ ตัวซ้ำแขนผมเลยครับคุณนะ โอ้ หักหักพี่น้องเลย คอไงครับ โอ้ไก่สีรุนแล้วครับพี่น้องเหลืออีกน้อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวติ้งนึงหน่อยๆครับ โอ้ถือว่ามันเนาะครับเสาร์นี้เนาะ ครับตัวเป็นไงครับ เดี๋ยวรอรุ่นหลังต่อไปเนาะครับเนาะ โอ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ปลาคอไงครับดูนะตัวเป็นไงเลยครับ โอ้คักคักครับเสาร์นี้ มันครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ้งเทิงเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับ ตัวง่ายเติบครับพี่น้อง นี่ครับโอ้กินเล็กเลยครับพี่น้องเลย โอ้นะครับ ปากป่นเลยครับ นี่ครับ ปักปากปวดเลยครับ โอ้คักคักครับพี่น้อง โอ้ ปลาหน้าแล้งนี่อยาก จ่อยเนาะครับพี่น้อง ว่าอ้วนครับจ่อยครับ อู้หลังนี้กับมันนะพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอครับ อู้ ใส่ได้ครับใส่ได้ โอ้ แต่ว่าตายครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอครับพี่น้องเอ้ยโอ้คักคักคักมือนี่ เขาท่าแล้วครับเขาท่าแล้วครับ นี่ครับ ติดปากเลยครับ โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับ อู้ หลังนี่หมานงูครับพี่น้อง นี่ครับ งูหลังแหหน่อยครับพี่น้องเลย นี่ครับ <laughs> มากินเขียดบักแอ๋ครับพี่น้อง โอ้เนาะ เอาเป็นยังครับ เดี๋ยวรอ รุ่นหลังต่อไปนะครับเนาะ โอ้เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกครับปลาดุก คนนะครับ โอ้คักคักคักเข้านี่ครับผม นะครับเห็นหนวดแล้วครับ โอ้กินเล็กอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ้งเทิงนะครับเนาะ โอ้คักคักคักเท่านี้ครับ นี่ครับ โอ้ ใส่ได้ใส่ได้ครับ โอ้เดี๋ยวขอถอน คันเบ็ดกันได้ครับพี่น้องเอ้ย ปักแน่นครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกไงครับ โอ้ใส่กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กินเล็กอยู่ครับพี่ ปลาดุกครับ โอ้ ปลาดุกนาครับปลาดุกนา ใส่กำลังงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้คักคักครับพี่น้อง นี่ครับกินลึกเลยครับ โอ้ใส่กำลังงามครับพี่น้อง โอ้เอาแล้วครับพี่น้อง ปลาคอครับปลาคอ โอ้ ใส่ได้ครับพี่น้องใส่ได้ โอ้ ตามอยู่เลยครับพี่น้องเลย โอ้ดะ โอ้ทรงเป็นตะลุเทนอ ค่อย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 ครับค่อย นี่ครับ นี่ใส่เหยื่อเขียดบักแอ๋แล้วครับพี่น้อง โอ้ คัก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 มือนี่ อึ๊บอ๋อ ใส่กำลังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ พอได้ปนครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ ใส่กำลังพอดีครับ บ่น้อยไปไงพอได้ปนแรงครับพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักครับ โอ้ ข่าวทาข่าวทาครับ โอ้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าก็ ถือว่า ใส่กำลังงามนะครับเนาะ พอได้แก้วพอได้ปนแรงนี่แหละครับ โอ้ หลังนี้ได้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องโอ้ใส่กำลังงามเลยครับ แต่ว่า ตายครับ โอ้คักคักคักครับพี่น้องเลย นี่ครับปลาคอใหญ่ตัวอ้วนเลยครับมือนี้ดูนะ ตัวใหญ่เลยครับซ้ำ คอ แขนผมเลยครับ นี่ครับ โอ้ขาทายขาทาย เอาถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้เสาละตัวสองตัวก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยว ติดตาม รับชม หลังต่อไปนะครับเนาะ โอ้ นี่ครับ มันๆนะครับนี่มายามย้ำแมลงครับพี่น้อง ปลาคอครับ ใส่กำลังงามเลยครับพี่น้อง โอ้คักคักพี่น้อง กินลึกอยู่ครับ นี่ครับใส่กำลังงามครับ โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับ นี่ครับ ใส่กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยมันครับพอได้ อยู่ได้กินเนาะครับเนาะตัว ใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ สวยสวยครับ หลังนี้ติด ปลาเค็งครับพี่น้อง โอ้ยปลาเค็งหน่อยครับ แล้วก็ใหญ่เติบอยู่ครับท่านตัว ถือว่าใหญ่อยู่ครับ พอได้ปลดอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ มากิน เขียดหน่อยครับพี่น้อง เอาอย่างไรก็ ถือว่า พอใช้ได้ครับเนาะ นี่ครับ อ๋อ ครับ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่ได้ใส่ได้ครับมื้อนี้ โอ้หลังนี้หลุดครับพี่น้อง พูดนะ โอ้ย หอยเสียก คนลงโค้งอยู่ครับพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เสียดายเนาะครับเนาะพูดนะ ติดมินวะเหรอ หลุดครับพี่น้องโอ้เป็นแต่เสียดายเนาะ โอ้เสียดายเด้เนาะ พูดนะ โอ้ เอาว่าเป็นไงครับ เดี๋ยว รอลุ้นเบื้องหลังต่อไปนะครับเนาะ หลังนี้ ถือปลาข้อไงครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าไต่ครับ เอ๊ ยังคือไต่เนาะป่านี้ เอา ถือว่า หมานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวใหญ่ดิครับ ลอยลงลงอยู่ครับนี่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ แต่ว่าตายครับพี่น้องเลย พูดอะ โอ้ เอา แต่ว่าเป็นยังครับ ถือว่าสุกหมันอยู่ครับมือนี้ โอ้ครับตัวบักใหญ่เลยครับ กินไงกินเลยครับพี่น้อง อ๋อ ใส่ได้ใส่ได้ครับมือนี้ โอ้ หลังนี้ก็รุดพี่น้องเลย หลังนี้ก็รุดครับ ดูล่ะ สายเบ็ด เกี่ยวขั้นเบ็ด โอ้เป็นเสียดายเนาะ โอ้ ดูนะครับพี่น้อง พาดกับเบ็ด เลยครับสายเบ็ดนะครับ โอ้แสดงว่า ปลาข้อใหญ่ครับ เบ็ดเอาโบอยู่เลยครับพี่น้องเลย ดูนะครับ เอาว่าเป็นยังครับ